สวัสดีครับสวนยายหนูอินเตอร์จะมาแบ่งปันวิธีการปลูกถั่วพูสายพันธุ์ใหม่นะครับ 45 วันติดดอกออกผลนะครับผมเริ่มแรกเลยเมล็ดที่ได้ไปนะครับเราควรที่จะแช่น้ำก่อน 1 คืนนะครับแล้วก็เอาผ้าชุ่มๆนะครับมาห่อเมล็ดไว้ประมาณ 2-3 คืนนะครับสังเกตดูว่าถ้ามีรากเริ่มงอกแล้วนั่นคือเราสามารถที่จะปลูกได้แล้วนะครับก็เอาไปขุดปลูกนะครับใส่ประมาณ 2 เมล็ดนะครับก็ระยะห่างนะครับผมจากแถวเนี่ยเราใช้เป็นไม้ไผ่นะครับ เอาที่เราเดินสะดวกนะครับก็ประมาณ1.50 เมตรไม่เกิน1.80 เมตรนะครับผมระยะแถวของไม้ไผ่เนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ 2 เมตรไม่เกิน2.50 เมตรนะครับส่วนสูงนะครับของไม้ไผ่ก็ ประมาณ1.80 เมตรถึง 2 เมตรนะครับแล้วก็ใช้ เชือกนะครับมัด ปลายไม้ไผ่โยงหากันนะครับเพื่อให้เถาของถั่วพูเนี่ยได้เลื้อยนะครับเชือกด้านบนนะครับเดี๋ยวประมาณไม่นานเขาเองก็จะ พุ่มเขาก็จะติดกันนะครับระหว่างเสา2เสานะครับช่วงแรกๆเลยก็ ดูแลไม่ยากครับถั่วพูเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลงสักเท่าไหร่นะครับแรกๆเลยเนี่ย ประมาณเดือนนึงเนี่ยเดือนกว่าๆก็เริ่มติดดอกออกผลละเราก็ใส่ปุ๋ยแค่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นขี้วัวขี้ไก่หรือเป็นมูลไส้เดือนมูลอะไรก็ได้นะครับเป็นบำรุงเขานะครับช่วงแรกๆเขาไม่ต้องการ ปุ๋ยเคมีนะครับถ้านะครับเป็นช่วงระยะที่ติดดอกออกผลเริ่มเก็บผลผลิตแหละขายแล้วก็ใส่ปุ๋ย 15 5 25 หรือ 13 13 21 ก็ได้นะครับผมเมล็ดพันธุ์ นะครับสามารถเก็บไว้ปลูกรุ่นต่อไปได้นะครับผมใครมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามทางสวนได้ตลอดเวลานะครับผมใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ